สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเขมราชอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีการพูดคุยกับเขมในเรื่องของพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์นะคะ มีคนถามเขมเข้ามาเยอะมากนะคะว่าทำไมช่วงนี้ คุณเขมจัดสร้างพ่อขุนช้าง แล้วปลุกเสกที่ไหนครับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าเขมเนี่ย ให้อาจารย์ตรีวิษณุราชันแห่งบ้านธัมมโชโตนะคะ เป็นศิษย์หลวงปู่นองธัมมโชโตนะคะ เป็นผู้ปลุกเสกให้ส่วนมวลสารเนี่ยเขมรวบรวมมาเป็นเวลา รุ่นแรกเนี่ยรวบรวม หนึ่งเดือนนะคะได้สองร้อยหกชนิดจริงๆได้สองเกือบสามร้อยชนิดแต่ว่าตอนที่สร้างรุ่นแรกเนี่ยใส่มวลสารไปทั้งหมดสองร้อยกว่าชนิดนะคะแล้วพอมาจัดสร้างรุ่นสองเนี่ยมวลสารรวบรวมทั้งหมดเลยนะคะก็คือห้าร้อยสิบเก้าชนิดนะคะมีทั้งพระที่เป็นผงว่านของเกจิทั่ว ประเทศไทยวัดดังๆทั่วประเทศไทยแล้วพระนั้นๆก็มีพุทธคุณมีอิทธิคุณมีคนเคารพศรัทธาบูชาเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็มีผงเกจิ ของคณาจารย์ที่เด่นๆ หลายวัด เอามารวมอยู่ในมวลสารการจัดสร้างพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์รุ่นสองนี้นะคะยกตัวอย่างเช่น พระสมเด็จ หลายรุ่นนะคะได้เอามาใส่ไว้มีทั้งบางขุนพรหม มีทั้งสมเด็จพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ สมเด็จเกศชัยโยนะคะแล้วก็ สมเด็จที่ครบวาระการ มรณะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีก็มีการใส่ลงไปแล้วก็มี ผงสำคัญสำคัญก็คือผงของพ่อขุนช้าง รุ่นแรก และอีกหลายหลายรุ่นที่มีรวบรวมมาได้นะคะแล้วก็ผง พระ หลวงปู่ทวด สองสี่เก้าเจ็ดวัดช้างให้ แล้วก็หลวงปู่ทวดวัดดังๆในภาคใต้และก็ภาคกลางภูมิภาคทั่วไปที่ศรัทธาหลวงปู่ทวดมีการจัดสร้างไว้ เข็มได้รวบรวมเข้ามาใส่จัดสร้างด้วยนะคะแล้วก็มี หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงหาง สามเส้น หนุมานขี่ไก่ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะขี่ปังขี่เม่นนะคะอ่า ลงไปด้วยเด่นเรื่องการหากินการทำมาหากินโดยเฉพาะนะคะและที่สำคัญมีหลวงปู่สด วัดปากน้ำรุ่นแรกแล้วก็รุ่นสองใส่ลงไปด้วย มี ผงหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ผงพายกุมารแต่ว่าผงของหลวงปู่ทิมกับหลวงพ่อสาธรก็คือเป็นผงช็อกที่เขียนยันผงพายกุมารนะคะลงไป แล้วก็มีผง อิทธิเจหลายๆที่ แล้วก็ ผงเศรษฐีทั้งห้าที่มีอยู่ในมวลสารของพ่อขุนช้างรุ่นแรกผงที่อยู่ในพ่อขุนช้างรุ่น สมบูรณ์ลาภของพี่แขกก็มีใส่ลงไปด้วยนะคะแล้วก็มี ที่สุดยอดที่สุดเลยในรุ่นของรุ่นสองที่เขมคิดว่ามันเป็นที่สุดยอดที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นคำหมากของหลวงตามหาบัว แล้วก็เป็นคำหมากของพ่อท่านเขียวนะคะเป็นตัวแทน ในการที่ว่าเออรุ่นนี้เราไม่ทันท่านนะคะแต่ว่ามีบารมีของท่านอยู่แน่นอนนะคะและที่สำคัญเนี่ยอยากรู้ว่ามีผงอะไรอีกบ้างไปอ่านในมวลสารที่ Facebook หรือเพจเขมราชกับวัตถุมงคลเครื่องรางนะคะได้เลยนะคะว่ามีมวลสารอะไรเจตนาเจตจำนงที่เขมจัดสร้างจะสร้างเพราะอะไรนะคะคือเขมเนี่ยได้ประสบการณ์ส่วนตัวกับพ่อขุนช้างและเขมมั่นใจว่าพ่อขุนช้างมีจริงบารมีท่านมีจริงท่านจึงให้เขมเนี่ยพ้นเคราะห์มาได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหามาได้แล้วเขมก็ลั่นวาจาว่าเขมจะจัดสร้างท่าน เมื่อมีโอกาสจัดสร้างและพร้อมด้วยเงินทอง ดังนั้นสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องมวลสารการจัดสร้างพ่อขุนช้างนะคะเขมแนะนำให้เข้าไปดูในเพจเขมราชกับวัตถุมงคลเครื่องรางของเขมนะคะแล้วก็หรือ Facebook ส่วนตัวของเขมก็ได้นะคะแล้วก็วันนี้เขมจะมาพูดคุยนะคะอ่ารุ่นสองรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับรุ่นแรกนะคะแต่ว่าด้านหลังจะแตกต่างกันด้านหลังจะไม่มีพลอยนะคะ เด่นเรื่องอะไรพ่อขุนช้างอ่าทีนี้แล้วค่ะช็อตเด็ดเลยก็คือว่าเรามาพูดคุยกันว่าพ่อขุนช้างเนี่ยเด่นเรื่องอะไร มีบางท่านบอกว่าเขมเนี่ยไปก๊อปปี้ตำนานพ่อขุนช้างมาจริงๆคำว่าตำนานของพ่อขุนช้างเนี่ยหรือวรรณคดีเนี่ยค่ะ มันไม่มีใครก๊อปปี้ใครได้เพราะมันเป็นมันเป็นวรรณคดีเรื่องเล่ามานานแล้วนะคะ มันไม่สามารถที่แบบเออใครๆก็จัดสร้างพ่อขุนช้างได้นะคะแต่อยู่ที่บารมีในการจัดสร้างว่าวาสนามีไหมรวบรวมมวลสารได้ไหมแล้วมวลสารที่จัดสร้างนั้นสร้างแล้วทำให้มีอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณไหมแล้วก็การปลุกเสกเจตนาเจตจำนง ซื่อตรงขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเขมขอกล่าวพูดถึงนิดนึงว่าตำนานเรื่องเล่าของพ่อขุนช้าง มันมีคำเปรียบเทียบเลยก็คือมีสามบริบทที่เกี่ยวข้องกันคือพ่อขุนช้างขุนแผนแล้วก็นางพิมพ์เนาะที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันจนเป็นตำนานวรรณคดีที่มีการสร้างภาพยนตร์หรือสร้างหนังมากที่สุดนะคะแต่ว่าเขมขอหยิบยกในเรื่องของว่า เอาเรื่องชื่อเสียงครอบครัวพื้นเพการงานนะคะมาเปรียบเทียบให้ท่านฟังว่าทำไมเขมถึงไม่สร้างขุนแผนทำไมเขมถึงสร้างพ่อขุนช้าง ทุกคนนะคะแม้กระทั่งเขมเองหวังใจอยากจะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดๆผ่านการทำงานขอให้เราได้เก็บเกี่ยวผลน้ำมือ คือราบรื่นสะดวกสบายใช่ไหมคะทำสิ่งใดก็สำเร็จ ไม่มีอุปสรรค แล้วพ่อขุนช้าง เป็นตำนานของประเทศไทยเลยเปรียบเสมือนเทพเจ้าแห่งความมั่นคงมั่งคั่งความร่ำรวยทำไมถึงเป็นตำนานก็พื้นเพพ่อขุนช้างพ่อแม่เป็นคหบดีคือเกิดมาก็ก็รวยอยู่แล้วค่ะโคตรรวยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องทำอะไรก็พ่อแม่รวยเป็นคหบดีมีชื่อเสียงมีลาภยศ เรื่องเงินทองนี่ไม่ต้องพูดถึงเพชรนิลจินดานี่ไม่ต้องพูดถึงข้าทาสบริวารในเรือนเบี้ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงนี่คือพ่อขุนช้างนะคะส่วนขุนแผนพ่อเป็นขุนค่ะแค่ขุนไกร ตำนานของพ่อแม่ก็ลำบากอยู่แล้วเนาะกว่าจะมาถึงรุ่นขุนแผน ระหกระเหินหนีใช่ไหมคะคือนี่คือพื้นเพครอบครัวเลยความร่ำรวยความมั่งคั่งความมั่นคงอำนาจวาสนาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พอเข้าสู่วัยรุ่นเรียนวิทยายุทธการดาบวิชาอาคมทั้งสองก็เรียนเหมือนกันค่ะเพราะว่ายุคสมัยนั้นนิยมส่งลูกไปเรียนกับครูบาอาจารย์คณาจารย์ต่างๆที่มีฤทธิ์มีคาถามีวิชาการดาบไว้ปกป้องตัวเองคุ้มครองคุ้มของตัวเองก็คือบ้านของตัวเองนะคะ แต่ว่าขุนช้างเขาไม่ได้เน้นการสะเทือนฟ้าสะเทือนบกในการออกไปรบเพราะว่ารวยอยู่แล้วค่ะวันๆก็แทบจะไม่ต้องทำมาหากินอะไรบารมีอำนาจคนก็กราบไหว้ทั่วคุ้งอยู่แล้วแต่ส่วนขุนแผนต้องไปสร้างตำนานให้กับตัวเองโดยการเข้ารับราชการกว่าจะได้ขุนมาก็ช่างยากเย็นแสนเข็ญ ได้ขุนมาก็ต้องไปรบทัพจับศึกใช่ไหมคะที่เชียงใหม่เฉียดเป็นเฉียดตายเป็นเวลาสามปี กว่าจะได้ มาแข่งกันใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นการเป็นขุนช้างขุนแผนยศกินกันไม่ลงค่ะ แต่ว่าการได้มาเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะขุนช้างได้ยศขุนมาง่ายๆเพราะว่าพื้นเพพ่อแม่เป็นคหบดีมีอำนาจวาสนามีบารมีมาก ที่สำคัญตระกูลของขุนช้างมีเงินมีทองให้พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าสามพระยาในยุคนั้นกู้ จึงเป็นเหตุที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกต้องอวยยศให้เป็นขุน แล้วพอเป็นขุนขุนช้างได้ดูแลจัดหาการจัดซื้อจัดจ้างจัดขายช้างม้าวัวควายหรือเพชรนิลจินดาในยุคนั้นอีกเพราะฉะนั้นเรื่องอำนาจวาสนาบารมีการงานที่สุดเลยค่ะไม่ต้องไปแข่งกับเขาแข่งอะไรแข่งได้แข่งบารมีแข่งอำนาจแข่งวาสนาแข่งไม่ได้นะคะพอได้ยศขุนมาเป็นไงคะกลับเข้ามา หมดการรบทัพจับศึกแล้ว ได้เมียมาคนนึงก็มีการละหองละแหงกับนางพิมพ์อีกนะในเรื่องความรักอันนี้เราพูดถึงความรักนะคะ มีความละหองละแหงการทะเลาะเบาะแว้งกันคือขุนแผนภรรยาก็น้อยอยู่แล้วใช่ไหมคะและยังจะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอีกปวดหัวค่ะเรื่องนี้ส่วนเรื่องความรักของขุนช้างเหรอขุนช้างยังไม่มีเมียเอกค่ะแต่ขุนช้างมีเมียเพียบเลยมีเมียขัดดอกในเรือนเบี้ย ที่รวมได้ทั้งหมดนะอ่าสี่สิบถ้ารวมเมียที่เป็นเมียเอกด้วยท่านมีเมียเอกสามท่านแต่ท่านมีที่หลังนะอ่าเป็นสี่สิบกว่านะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเรื่องเรื่องถ้าบอกถ้าจะพูดถึงเรื่องความเป็นเสน่ห์ขุนช้างเป็นที่สุดของที่สุดค่ะขุนแผนมีกี่คนคะสี่คนตบตีกันด้วยนะคะวุ่นวายแต่ขุนแผน รักไหม คือมันเป็นเสน่ห์ของความหึงหวงมีภรรยาก็น้อยแต่ภรรยาสวยจริงยอมรับโอเคนะคะคือยอมรับว่าสวยส่วนขุนช้างภรรยาขัดดอกแบบได้มาง่ายๆมีคนที่ ขัดดอกอ่ะกู้ยืมท่านไปอ่ะท่านไม่มีเงินใช้อ่ะถ้าเราเอาลูกเอาเต้ามาให้กับขุนช้างมายกให้เป็นเมีย เพื่อจะต้องไม่ต้องทวงถามกันต่อไปอ่าความแบบง่ายอ่ะได้เมียง่ายๆก็ขุนช้างก็ที่สุดอยู่แล้วค่ะมหาเสน่ห์นี่ที่สุดเลยค่ะถ้าพูดเรื่องความรักความมหาเสน่ห์แล้วเรามาพูดถึงเรื่องอะไรอีกคะ การงาน ขุนแผนถูกลิบยศด้วยนะและเข้าคุกด้วยนะแต่ขุนช้างไม่เคยถูกเข้าคุกมีมีมีทะเลาะวิวาทจนเกิดมีคดีความมีค่ะหนึ่งครั้งแต่ว่าไม่เคยเข้าคุกเลยนี่คือขุนช้างแต่ขุนแผนถูกเข้าคุกและถูกลิบยศอ่าดังนั้น เขมถึงได้บอกว่า ทำไมเขมถึงจัดสร้างขุนช้างนี่แหละค่ะคือมูลเหตุทั้งหมดเลยคือเขมมีความเชื่อว่า ความเชื่อตัวนี้มันถูกปลูกฝังมาจากปลูกฝังเป็นเป็นแบบว่าต้องมีไว้ครอบครองหรือมีอำนาจบารมีเนี่ยไว้ครอบครองก็คืออะไร ก็คือ พ่อท่านเขียว จังหวัด ปัตตานีวัดห้วยเงาะ คือเขมเนี่ยมีเคยมีบูชา รุ่นแรกไว้อยู่แล้วแต่ปัจจุบันมันหายไปมันหายไปนานแล้วเพราะว่าณตอนนั้นน่ะคือพอเรามีแล้วค่ะคือเรามั่งคั่งแล้วค่ะเราก็ลืมบารมีและตอนนั้นน่ะมันเป็นวัยรุ่นวัยพ่อแม่ให้มา อ่าพอพอการที่ว่าพ่อแม่ให้มาห้อยกับห้อยเองด้วยความเชื่อเนี่ยมันต่างกันนะคะแต่ถามว่ามีกินไหมมีกินยอมรับว่ามีกินนะคะแล้วก็ ผ่านยุคการสมัยมาเนาะเขมก็มีความรู้สึกว่าเอ้ย ทำไม ก่อนหน้านี้เรามั่นคงมั่งคั่งอู้ฟู่อู้ฟ้าใช่ไหมคะก็คือ โอ้เราเคยห้อยพระองค์ใหญ่ๆคล้ายๆลูกคล้ายๆจอบนะแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วมันไม่รู้ไปอยู่ไหนเราก็ไม่รู้เราก็กะว่าจะไปวัดห้วยเงาะเพื่อจะไปหาบูชาอีกแต่ตอนนี้รุ่นนั้นมันไม่มีแล้วแล้วมันหายากแล้วมันก็แพงมาก แล้วพ่อท่านเขียวเนี่ยก็คุยกับแฟนเขมบอกว่า ถ้ามึงมีมึงชอบสร้างพระมึงมีบุญบารมีอยู่แล้วมึงก็สร้างเลยแล้วก็สร้างแจกไปก่อนอ่า คนที่สร้างพ่อขุนช้างแจกอ่ะมีร่ำรวยทุกคน และคนโดยเฉพาะคนที่ห้อยขึ้นคอมีพ่อขุนช้างไว้บูชาขึ้นคอไม่มีตกอับไม่มีอับจน ไม่มีอดอยาก คนเราจนได้ค่ะจนได้แต่ไม่อดอยากอันนี้เขมยอมรับเขมยอมรับเลยเขมประสบมากับตัวจึงเป็นเหตุที่ว่าเขมมีความศรัทธาพ่อขุนช้างมากแล้วก็สร้างท่านอยู่มาสองรุ่นแล้วนะคะ เขมยอมรับว่าเจตนาการสร้างของเขมบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจเขมรวบรวมมวลสารได้ทันใจทันด่วน นะคะแล้วด้วยกำลังทรัพย์ของเขมที่เขมมีด้วยแล้วบุญพาวาสนาส่ง สามีเขมเป็นคนชอบสะสมพระมีพระเครื่องในสต็อกเนี่ย เป็นหีบๆอยากได้อะไรล่ะนะคะแล้วก็ประมูลเป็นราคาประมูลเป็นมูลค่าในตลาดว่าเรามวลสารตัวนี้รุ่นนี้รุ่นนี้นะคะแล้วก็รุ่นที่เราจะต้องจำเป็นต้องไปหามาเราหามาอีกเท่านี้เท่านี้นะคะ นี่คือมูลเหตุที่ว่าทำไมเขมมาลาดตั้งจิตวิสุทธิ์ประธานจัดสร้างพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์รุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยแล้วก็อาจารย์ตรีผู้ปลุกเสกให้เขมเนี่ยเขมจำหน่ายในนามตัวแทนของบ้านธัมมโชโตเนี่ยถึงมีการจัดหามวลสารได้เยอะโกหกหรือเปล่าขี้โมหรือเปล่านี่ค่ะคือมูลเหตุคือสามีชอบสะสมพระค่ะสะสมพระเครื่องชอบเล่นพระค่ะเคยเป็นกรรมการประกวดพระเพราะฉะนั้นเนี่ยมวลสารจึงมีเยอะมาก แล้วเป็นพระสวยๆพระดีๆมีอิทธิคุณมีฤทธิคุณจริงนะคะไม่ใช่แบบ อุปโลกหลอกลวงโลกเพราะฉะนั้นถ้าการจัดสร้างที่ไม่ดีมวลสารที่ไม่ดีรุ่นแรกไม่ดังค่ะรุ่นแรกเข็มสร้างแค่เดือนเดียว อิทธิคุณรีวิว ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสมใจสมความปรารถนาของผู้ที่มีพ่อขุนช้างไว้ครอบครองแล้วโดยเฉพาะผู้ที่อาราธนาบารมีท่านได้สมประสงค์ดังใจหมายแทบจะทุกคนจนส่งรีวิวมาให้จนแชทแตก จึงเป็นมูลเหตุที่เขมมีความตื้นตันใจเขมเลยตั้งสัจจะไว้ว่าถ้าเขม จะสร้างพระอีกหนึ่งในนั้นต้องมีพ่อขุนช้างอีก จึงเป็นมูลเหตุที่ว่าเขมมาสร้างรุ่นสองเปิดจำหน่ายในราคาย่อมเยา คือสามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งองค์นะคะสำหรับท่านใดที่อยากบูชาพ่อขุนช้างแล้วไม่รู้จักอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณเขมจะบอกได้เลยว่าพ่อขุนช้างเด่นเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงได้อะไรมาง่ายๆไม่ต้องเหน็ดไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องกระหืดกระหอบแต่ถามว่าทำงานไหมพ่อขุนช้างก็ทำงานค่ะรับราชการยศขุนใช่ไหมคะทุกคนต้องทำงานค่ะไม่มีอะไรได้มาแบบว่าฟุกๆล่วงมาจากฟากฟ้านะคะแต่เพียงแค่ว่า มันเป็นกุศโลบายนำพาความเชื่อของเราบวกกับบารมีของท่านบวกกับผงมหามวลสารที่เป็นคุณประโยชน์เป็นคุณที่สักการะบูชาทำให้ผลที่เราต้องการอธิษฐานสมประสงค์ดังใจหมายได้ด่วนทันใจนั่นเองนะคะจริงอยู่ค่ะในครั้งพระพุทธกาลไม่มีการจัดสร้างสิ่งเหล่านี้เพราะว่าอะไรเพราะพระพุทธเจ้าเน้นให้เราพ้นทุกข์ค่ะแต่เรายังไม่พ้นทุกข์ค่ะเรายังสารวนเวียนว่ายกับการทำมาหากินในแต่ละวันแต่เขมอยากบอกทุกท่านว่าวัตถุมงคลเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่เราจะเข้าใกล้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ในการทำความดีถือศีลปฏิบัติธรรม เพื่อให้ดับความทุกข์ ในตนเองได้แต่ดับกิเลสได้ไหมคะทุกคนก็ยังมีกิเลสค่ะอยากรวยอยากหมดหนี้อยากมีรถอยากมีบ้านอยากมีเงินมีทองใส่มีเพชรนิลจินดาทุกคนเป็นความอยากค่ะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความอยากนั้นอยู่บนพื้นฐานของความดีงาม การบูชาการมีวัตถุมงคลที่เป็นสื่อเหนี่ยวนำเป็นการสร้างรูปและนามขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบารมีคุณงามความดีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาแทรกอยู่ในวัตถุมงคลนั้นๆที่เราจัดสร้างและนี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในตองอูที่เขมจัดสร้างมาแล้วระลึกถึงบารมีคุณพระ บารมีพระโพธิสัตว์บารมีแห่งความยิ่งใหญ่ ของผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วแต่ท่านมีบารมีหลงเหลือไว้ให้เราสร้างรูปและนามและระลึกถึงได้โดยการเชิญรูปและนามนั้นผ่านทางรูปของขุนช้างผู้เป็นเปรียบเสมือนเทพเจ้าแห่งความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย ในโลกนี้ ใช่ไหมคะเพราะส่วนใหญ่ทุกคนจะคิดถึงเทพเจ้าแห่งความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยคืออะไร ถ้าเป็นฮินดูก็คิดถึงพระพิฆเนศกับพระแม่ลักษมีถ้าเป็นจีนไฉเสียงเอี้ยะเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยล่ะก็พ่อขุนช้างไงเกิดมาบนพื้นฐานของความร่ำรวยเจ้าแผ่นดินบางคนยังไม่ร่ำรวยเท่าพ่อขุนช้างเลยนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราเถียงไม่ได้เขมจึงบอกว่าทำไมเขมจึงเน้นสร้างพ่อขุนช้างเอามาเปิดบูชาให้ทุกคนได้บูชาเพราะ บารมีของพ่อขุนช้างเด่นเรื่องความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งและถูกเปรียบเทียบเปรียบเสมือนว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งในไทยเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็มีหลายท่านที่สร้างพ่อขุนช้างในประเทศไทยเรานะคะแต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงหรือหยิบยกมากแต่เพียงแค่ว่าเขมเนี่ยอยากแพร่บารมีของพ่อขุนช้าง บารมีของท่านมีอยู่จริง หยิบจับจับต้องได้จริงหากเราศรัทธานะคะ บางทีการระลึกถึงคุณขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบางคนระลึกถึงไม่ได้เพราะอะไรไม่เคยสั่งสมความดีไม่เคยมีศีลอยู่ใน ชีวิตประจำวันมันก็เลยระลึกถึงคุณสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้คือคิดถึงบารมีอำนาจที่มีฤทธิ์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้บางคนศีลเสมอกับวัตถุมงคลเครื่องรางสามารถคิดถึงฉับพลันทันใจแล้วได้บางคนไปมูเตลูที่อื่นแล้วได้เหมือนกันค่ะการมูเตลูก็คือการแสวงหาสิ่งที่เราอยากได้นั่นเองแต่ว่าวันนี้เขมหยิบและยื่นแล้วจัดสร้างมาบวงสรวงมาแล้วเรียบร้อยนะคะด้วยสี่วาระการจัดสร้างบวงสรวงเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อขุนช้างรุ่นสองเจ้าทรัพย์เนี่ยจึงเด่นในเรื่องของโชคลาภได้อะไรมาง่ายๆความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็การเสี่ยงโชคเพราะทุกคนหวังจะมีโชคฟลุกๆหวังจะมีอะไรได้มาง่ายๆนอกเหนือจากการงานที่เราทำอยู่เพื่อปัดเป่าความยากลำบากและความทุกข์ออกไปให้พ้น ดังนั้นผู้ที่คิดว่ากำลังจะหาบูชาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางพระหรือพระเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ลองดูสักทีกับพ่อขุนช้างที่เขมจัดสร้างแล้วปลุกเสกโดยอาจารย์ตรีวิษณุราชันแห่งบ้านธัมมโชโตเป็นศิษย์ของหลวงปู่นองธัมมโชโต ลองดูค่ะพ่อขุนช้างรุ่นนี้มีอะไรให้คุณได้ทดสอบประสบการณ์บารมีกับตัวคุณเองอีกเยอะมวลสารสุดยอดอยู่แล้วเป็นมหาของมหามวลสารที่สุดของที่สุดในไทยไม่มีใครจัดสร้างพ่อขุนช้างและรวบรวมมวลสารได้เยอะเท่าเขมแน่นอนเขมการันตีแล้วเขมใจบริสุทธิ์ใจซื่อไม่ว่าเขมจะหมดเงินกับการจัดสร้างพ่อขุนช้างไปเท่าไหร่แต่เขมก็ยังให้บูชาในราคาถูก ยิ่งรุ่นแรกเขมสร้าง สองพัน องค์เขมแจกไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย องค์ ซึ่งกันและกันเพื่อเขมจะมีกำลังในการจัดสร้างวัตถุมงคลดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้เช่าบูชากันต่อ สำหรับ คนที่ถามว่าคุณเขมมีพวกขุนช้างจำหน่ายให้บูชาอย่างเดียวหรอคะจริงๆเขมมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะมีตะกรุด พญาพิเภกกลับดวงร้ายกลายเป็นดีมีรุ่นอุดมวลสารกับไม่อุดมวลสารนะคะแล้วก็มีตะกรุดเรียกทรัพย์แล้วก็มีตะกรุดโสรสสิบหกชั้นฟ้า แล้วก็มีเบี้ยแก้ เบี้ยแก้ของเราก็มีตอนนี้มีเหลือรุ่นเล็กรุ่นรุ่นเบี้ยแก้จิ๋วนะคะแล้วก็ตะกรุดหนังกองตะโพนแตกตะกรุดหนังกองเพลนแตกนะคะแล้วก็มี อ่า สีผึ้งนะคะสีผึ้งสีผึ้งที่ดังตอนนี้เลยจะเป็นสีผึ้งสีผึ้งเศรษฐีพันล้านนะคะขอได้ดังใจนึกนะคะตอนนี้มีรีวิวค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็มีเอ่อมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้มีตัวช่วยก็คือวัตถุมงคลที่เขมจัดสร้างแล้วก็มาร่วมเป็นบุญเป็นพรนี่เขมขออวยพรทุกๆคนที่มาฟัง คลิปนี้นะคะแล้วฝากติดตามเพจฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยฝากติดตาม Facebook ส่วนตัวของเขมด้วยนะคะมีข่าวสารมีข้อมูลมีอะไรเขมจะลงอัปเดตอยู่ในช่องเพจและก็ช่องส่วนตัวนะคะขออวยพรทุกคนให้อยู่ดีมีสุขมีความราบรื่นและพ้นจากทางแห่งทุกข์ทั้งมวลนะคะสวัสดีค่ะ